And I'll never be moving on. I'll be there by your side when times are rough. You feel.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ค่ะนุมาพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เรดมอสค่ะซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์เลยค่ะเรียกได้ว่าเธอผู้นี้นะคะมีสุขภาพที่โรคนี้รุมเร้ามากๆเลยนะคะหลายๆท่านอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะในเรื่องของโรคริดสีดวงจมูกค่ะวันนี้มาพบกับตัวจริงเสียงจริงนะคะว่าแกมีอาการอย่างไรและดีขึ้นได้อย่างไรอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามจ้ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
คือ มาเรียมมินยีนะคะ
ค่ะนิเรียมอ่ะขอเรียกเรียกนิเรียมนิเรียมเล่าให้ฟังก่อนเมื่อก่อนเป็นโรคอะไรคะ
คือ จ้ะ จ้ะ อ๋อเป็นเนื้องอกในจมูกอะจ้ะ
เนื้องอกในจมูกคือคือถ้าภาษาบ้านๆก็เหมือนกับริดสีดวงจมูก
จ้ะ จ้ะ ใช่เลยค่ะ
คือมันขึ้นตรงไหนนิเรียม
ที่ในจมูกเลยค่ะแล้วมัน
ในจมูกเป็นก้อนเนื้อเลยเหรอ
ค่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ๆอยู่ข้างในจมูกเราเลย
ปิดรูจมูกเลย
ปิดหมดทั้งสองข้างเลย
แล้วเราต้องหายใจทางปาก
ใช้หายใจทางปากจ้ะ
สังเกตนิเรียมเนี่ยขนาดพูดอยู่เนี่ยคือเหมือนเราชินในการหายใจทางปากไปแล้ว
ใช่
แล้วมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยก่อนเริ่มอาการเลยมันเป็นยังไง
มัน มันทรมานมากมันหายใจไม่ออกเลยอ่ะ
อืมค่ะ
ต้องใช้ทางปากอย่างเดียวช่วย
กับปัญหารุมเร้ามากี่ปีคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
ยี่สิบกว่าปี
เป็นมาตั้งแต่ลูกยังเล็กๆตอนนี้ลูกอายุสามสิบแล้ว
แล้วเป็นยังไงทำไมถึงมาดีขึ้นเพราะรู้จักอาหารเสริมตัวไหนยังไงคะ
แม่เขากินอยู่
อืม
แล้วเราก็เอามากินนะแม่ก็ให้กิน
แม่เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรจะอะไรแล้วขนาดหมอยังช่วยไม่ได้เลย
เราบอกว่าเราแย่ เพราะตัวเขากินดีเขาก็เลยบอกอ่ะมาเรียมให้ลูกมากิน
เออ เราก็ เราก็เลยเปิดใจดูไม่เป็นไรอะไรที่ทำให้เราดีเราก็เอาตรงนั้น
ใช่
เผื่ออัลลอฮ์จะให้ถูกกัน
ใช่นึกอย่างนั้น
ปรากฏว่าอัลฮัมดุลิลละห์เลยต้องพูดคำนี้นะคุณผู้ชมนะเรดมอสทำให้เขาดีได้จริงๆ
ใช่
นี่กินวันละกี่เม็ดจ๊ะ
ดีมาตลอด กินเช้าเย็นจ้ะ
เช้าเย็นวันละหนึ่งเม็ดก็คือวันหนึ่งก็ตกสองเม็ดเช้าเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะแล้วพอทานไปแล้วเนี่ยเห็นผลชัดเจนมากๆตั้งแต่กล่องที่เท่าไหร่คะ
จ้ะ ใช่จ้ะ ก็เริ่มกินก็ดีขึ้นเลย
โอ้ดีขึ้นเลย
รู้สึกวันแรก
คือคือเหมือนเหมือนร่างกายมันเป็นหนักไงพอมันเป็นหนักพอมันได้เจอวิตามินหรือว่าสารอาหารที่ครบสมบูรณ์ที่อยู่ในเรดมอสเนี่ยกลายเป็นว่าร่างกายมันดูดซึมได้ทันทีแล้วก็อาการที่เป็นดีขึ้นอย่างชัดเจน
ใช่ ใช่ จ้ะ อ่า เห็นผลเลยจ้ะ
นะคะเห็นผลเลยอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะเพียงแค่วันละสองเม็ดเท่านั้นทำให้นิเรียมเนี่ยจากโรคริดสีดวงจมูกหรือว่าโรคเขาเรียกว่าอะไรเนื้องอกในจมูก
จ้ะ จ้ะ เนื้องอกในจมูกจ้ะ
เหมือนปลาคุณผู้ชมเหมือนปลาที่หายใจพะงาบพะงาบ
เป็นอย่างนั้นเลย
เป็นอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้ค่ะอัลฮัมดุลิลละห์ที่นิเรียมได้มาเจออาหารเสริมดีๆเรดมอสตัวนี้ทำให้นิเรียมมีสุขภาพที่ดีขึ้น
จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณอัลลอฮ์นะ
จ้า
ขอบคุณอัลลอฮ์มากๆนิเรียมมีอะไรจะบอกถึงผู้ชมทางบ้านบ้างคะ
จ้ะ ก็ ก็กินมาก็ดีนะจ๊ะแต่ก็กินคอลลาเจนด้วย
คอลลาเจนคู่
แล้วหัวเข่าเราปวดอยู่มันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็หายจ้ะหายเลยจ้ะ
สำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะสนใจสอบถามปัญหาสุขภาพอยากจะรู้ว่านิเรียมดียังไงกินแล้วหายยังไงโทรมาเบอร์นิเรียมได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์จ้ะ
And I'll never be moving on. I'll be there by your side when times are rough. You feel.